มันเป็นโอกาสที่ดีที่มันเข้ามาในจังหวะชีวิตของเรามากกว่า แต่ว่า เอาลึกๆแล้วมันมันก็เป็นความฝันของคนที่ทำอาชีพนี้ทุกๆคนนะ
ถ้าบอกว่าเป็นวงร็อกจากประเทศไทยเขาไม่รู้นะว่า เอ้ย ประเทศไทยแลนด์เหรอเรานึกถึง เอ่ออาหารนึกถึงพัทยาช้างการท่องเที่ยว
ช้างตุ๊กตุ๊ก
Thailand Land of Smile อะไรเงี้ย แต่วงร็อกจากไทยอ่ะ เป็นยังไงเขาก็เลยเออเขาก็เลยตื่นเต้นตอบรับดีน่าดู
เป็นสิ่งใหม่
ส่วนแฟนเพลงในไทยก็น่ารักอยู่แล้ว
อืม
เราไปเล่นทุกที่สนุกทุกที่เพราะทุกคนร้องเพลงเราได้
ที่ใช้คำนี้เพราะว่าอ่ามันเป็นคำที่ ตรงแล้วก็ความหมายของมันเนี่ย ค่อนข้างจะจำกัดความได้แบบพอดีฟิตเปี้ยกับกับการทำงานชุดนี้ในในทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นการทำอัลบั้ม ที่เราใช้เวลาอันสั้นและรวดเร็ว มันก็เหมือนกับการสปินแบบทำทำกันโลกหมุนเลยครับทำกันหัวหมุนเลย
อืม
แล้วออกมาก็เป็นอัลบั้มนี้ แล้วก็มีเพลงหนึ่งซึ่งมันชื่อเดียวกันลิงก์กัน ก็เรารู้สึกว่า คือเราเราไม่ได้มีชีวิตเหมือนในเพลงนั้นหรอกแต่ว่าการทำงานในชุดเนี้ย
อืม
มันเหมือนเนื้อหาเพลงนั้นเลยคือมันมันคือ ใส่ไม่ยั้ง คือถ้าเหมือนขับรถก็คือเหยียบมิดใหม่แล้วก็ไปกันให้สุด เป็นเหมือนอุดมการณ์ของคนสี่คนที่จะหมุนโลกนี้ไปด้วยดนตรีของเรา แล้วก็ ในฐานะที่เป็นวง Slot Machine มันก็จะลิงก์กับหน้าปกตอนที่เป็นการเสี่ยงโชค มันก็เหมือนเหรียญเนี่ย จริงๆแล้วมันมีสองด้าน มันจะออกมา ดีหรือไม่ดีเนี่ย เราไม่รู้แต่เราเลือกที่จะ
ปังน้อยปังน้อยอืม
วัดดวง